เดี๋ยวนะพี่ไก่ถึงไงนะ มาหน่อยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วพี่ มานะกลุ่มมาแล้ว เรียบร้อยแล้ว เอียดแล้วเอียดกับกลุ่มมา
ร้านนู้น
พอดีว่าเกิดเหตุรถชนเข้าร้านค่ะ ค่ะตอนนี้
เข้าร้านอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
อยู่ที่หัวโค้งนะ
เลยตอนคนออกไหมนะ
ครับ มันออกต่างล่างดิมันออกต่างโน้นซึ่งมันออกมาจากนี่เนี่ย
อ๋อไม่ได้ออกผ่านกรองอะนะ
ไม่ยายมันออกจากรถผ่านมาโน้นมายืนที่ประตูนี้ใช่ไหมที่ยายเห็นนะ คนออกจากรถนะผู้หญิงนะ มายืนที่หน้าประตูเรากำลังเปิดประตูใช่ไหม
ไม่มันยืนอยู่ที่รถนู้นเลยยืนอยู่ที่รถมันนั้นแต่ว่าแม่เห็น
เนี่ยตอนผมออกมาผมก็ไปดู
อ๋อตอนออกเรือเก้า
ครับ ยายก็คือยายของลูก
พี่ เหรอแล้วมันเข้าไปเอาไหมมันเข้าไปเอาเหรอ